ครับ
ครับ
ก็กลับมาเรื่องของ การที่ คนเสื้อแดงเนี่ยมักจะถูกป้อนข้อมูลที่ผิดๆเป็นประจำแล้วก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่มาแก้ข้อมูลเหล่านั้นนะครับล่าสุดเนี่ย
ฮะ
ธิดาถาวรเศรษฐ์เอาอีกแล้วครับ
นกแสก
แต่ไม่กล้าที่จะโพสต์ด้วยตัวเอง
ครับ
แต่ผมคิดว่าอาจจะโพสต์ด้วยตัวเองก็ได้แต่ไปเขียนว่าทีมงานนะครับ
อืม
โดยคราวนี้ ทะเลาะกับนักข่าวต่างชาติเลย
อืม
ทีมงานเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2557 ครับ
ครับ
โพสต์ว่าภาพนี้ เป็นภาพตัดต่อ ที่แพร่หลายในโซเชียลมีเดียถูกโพสต์โดยไมเคิลยอน ชาวอเมริกันที่นิยมกปปส. ทำขึ้นเพื่อใส่ร้ายโจมตีการชุมนุมของนปช. ที่ถนนอักษะ ขอยืนยันว่าไม่มีภาพแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษเลยว่า Michael Yon American supporting PDRC edited this picture the Cambodia flag in the UDD's demonstration at Aksa Road คือแล้วก็โพสต์ข้อความนี้ขึ้นบน Facebook
อันนี้แสดงแปลภาษาอังกฤษได้ไหมขึ้นยอนอ่านเหรอ
ใช่ครับเพื
อ๋อ่
อที่จะแสดงให้พี่น้องเสื้อแดงได้เห็นว่า กรณี ธงชาติของกัมพูชาเนี่ยไม่มีที่เป็นถนนอักษะ ซึ่งครับปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงซึ่งต่อมาเนี่ยนะครับคุณไมเคิลยอนเนี่ยก็สวนกลับทันทีครับ
ปฏิเสธเลย เขียนภาษาไทยเลยเหรอ
ครับนี่
ขยายหน่อยสิ
ขยายเขียนว่าธิดาครับ crazy แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยครับธิดาเสียสติ
เอาเสียสติเนี่ย crazy อ่ะ
ครับ crazy
โอเคเราจะได้พูดว่า
แต่ว่า crazy in love ก็เสียสติที่จะรัก
เสียสติรัก หลงรักจนงมงาย
ครับ
crazy in love
ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อธิดาปรากฏว่าเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
ครับ
กล่าวหาว่าผมดัดแปลงภาพถ่าย นี่เป็นเรื่องจริง นี่เป็นเรื่องจริงจังและเป็นข้อความที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง การกล่าวหาใครสักคนว่าดัดแปลงภาพถ่าย มันเหมือนกับการกล่าวหาเขาว่า
ขโมยรถยนต์
ขโมยรถยนต์ แม้แต่การนำที่คปท.ก็บอกกล่าวกับผมเมื่อ2 วันก่อนว่าผู้คนเชื่อว่ารถ
ผู้คนเชื่อว่าธงเขมรที่ชุมนุมของเสื้อแดงเป็นของปลอม
ที่เป็น
คุณอ่านในจอดีกว่าชัดกว่า
มันเป็นของจริง
อ่านในจอดีกว่า
น่าสนใจว่าของที่อยู่ด้านหลังดูแล้วเกือบเหมือนธงชาติของอิรัก
นี่คุณดูสิ
มันอ่านไม่ออกของคุณชัดกว่าผมอีก
แม็ก แม็ก
ไม่อ่านในนู้นเลย
อ้าวแล้วคุณก็กดเพิ่มเติมให้ผมสิผมมีอยู่แค่นี้เอา
เลื่อนขึ้นไหม
ไม่มีแล้วใช่ไหมมีแค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้แหละ
แล้วก็เดี๋ยวดู
คือเขาบอกว่าแม้แต่แกนนำที่คปท.ก็บอกกล่าวกับผมเมื่อ2 วันก่อนว่าผู้คนเชื่อว่าธงเขมรที่ชุมนุมของเสื้อแดงเป็นของปลอม มันเป็นของจริงน่าสนใจว่าธงที่อยู่ด้านหลังดูแล้วเกือบเหมือนธงชาติของอิรัก
นะครับแล้วก็มีภาพ9ภาพมาโชว์ให้เห็นว่า ไมเคิลยอนเนี่ยงัดภาพมาเลยว่าไม่ได้ตกแต่งครับเอาค่อยๆดูทีละภาพนะครับ
ถ้าตกแต่งก็ภาพเดียวเว้ย
นี่ครับนี่มีหลายภาพ
อันนี้ถ่ายจากของจริง1,000,000%
คือเอางี้ดีกว่าอันนี้มันไม่ตกแต่งอยู่แล้วคุณไมเคิลยอนผมเชื่อคุณแล้วคุณธิดาถ้าคุณใช่ทีมงานคุณทำคุณเลิกนะครับคุณเลิกโกหกคนเสื้อแดงแล้วพี่น้องเสื้อแดงคนไหนที่เห็นธงเขมรนะแล้วบอกธิดาว่าคุณโกหกมาเอากับคุณเทพไทยคนละ200 บาท
โอ้ละล้านไปเลย
แต่ว่าเราก็ต้องลา
เดี๋ยวเราต้องตัดกลับไปที่นู่นเลยแล้วกันฮะปิดรายการเลยปิดรายการเพราะว่า
แล้ว เราต้องลาก่อนครับเราปิดรายการนะครับ
เป็นรายการใช่ไหม
สวเขาแถลงสำคัญ
ครับ
นะครับประเทศจะได้
เพลงเอาเฉลยเพลงเฉลยเพลงเธอผู้เสียสละพงศิษฐ์คัมภีร์
ครับ พบกันพรุ่งนี้ครับ
อ้าวขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ